สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตเปิดคลิปด้วยภาพที่อู่ นะครับ ก็อยากจะมาแชร์ ในเรื่องของการซ่อมบำรุงสำหรับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งสืบเนื่องมาจาก อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมแจ้งไปว่ารถ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ยที่มีอายุ เกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ หรือบางคัน ยี่สิบ ปีไปแล้วเนี่ย โดยเฉพาะเครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง Compressor นะครับ ต้องดูแลอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าปัญหามันก็จะหลากหลายพอสมควรนะครับ แต่มันก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ เป็นเบสิกคล้ายๆกันนะครับ คือถึงอายุมันจะเสียคันนี้ มาด้วยอาการ รถกระตุก เวลาที่ ขับช้าๆกำลังจะจอดตามไฟแดงนะครับ หรือเวลาจะเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยต้องชะลอนะครับ ก็ปรากฏว่า รถก็สะดุดสะดุดนะครับ แล้วก็กระตุกกระตุกอ่า ทางพี่เขาก็เอาไปเข้าอู่นะครับ ไปเช็คนู่นทำนี่ก่อนแล้วนี้เขาก็ไป เขาอยู่ต่างจังหวัดนะครับ และเขาก็ไปให้อู่แถวแถวนั้นแหละ เขาก็ช่วยดูให้นู่นนี่นั่นนะครับ ปรากฏว่าดูไปทำไปซ่อมไปอะไรกับเขาไปเรื่อยๆนะครับ จนจนพี่เขารู้สึกว่า เอ่อ อาจจะต้องหาที่ปรึกษาเพิ่ม เนื่องจากปัญหาหลายๆอย่างเนี่ย มันไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้อง นะครับ รวมไปถึง เอ่อเสียเงินไปแล้วหลายๆอย่างบางอย่างก็ยังแก้ปัญหาไม่จบนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดู สิ่งที่คันนี้ เจอก่อนนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมเจอนะ แล้วผมลองแก้ปัญหาก่อนก็คือ เปลี่ยนหัวเทียน คันนี้ไมล์แสนเก้านะครับ ซึ่ง แน่นอนครับทุกๆหนึ่งแสนโลนะครับ แปดหมื่นถึงหนึ่งแสนโลเนี่ยต้องเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ ซึ่งคันนี้ ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับ รถก็กลับมาวิ่งดีนะครับ กลับมาวิ่งดี อันนี้คือเปลี่ยนไปรอบแรกนะครับ รอบแรกที่พี่เขามาเจอผมคือโอเค เปลี่ยนไป เปลี่ยนหัวเทียนนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง flushing นะครับ flushing น้ำมันเครื่องไปนะครับ พอ เอากลับไปใช้ได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็มีอาการกระตุกนะครับ ผมก็เลยบอกว่าเอองั้นพี่ลองเอากลับมาให้ผมดูหน่อยนะครับ ปรากฏว่า พี่เขาก็แบบเอ้ยเป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่เป็นไอ้นู่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็บอกว่าไม่ไม่น่าใช่นะครับ ไม่น่าใช่ในสิ่งที่มันเรื่องใหญ่ๆนะครับ จริงๆมันก็ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลยลองทำการ เอ่อ เทสนะครับอ๋อต้องบอกก่อนว่าในวันนั้นนะครับได้ทำการเปลี่ยนยางฝาวาล์วไปแล้วด้วยนะครับวันนี้ผมก็เลยลองมาดึงคอยออกนะครับดึงเลยดูซิว่ามี น้ำมันเครื่องอยู่ในเบ้าหัวเทียนหรือเปล่านะครับบางทีอาการกระตุกกระตุกแบบนี้มันมาจากการที่ น้ำมันยังเข้าไปอยู่ในเบ้าหัวเทียนอยู่ก็เป็นได้นะครับแล้วก็เป็นการเช็คงานของเราไปในตัวด้วยว่าก่อนหน้านี้ที่ทำไปแล้วเนี่ย มี เอฟเฟกต์หรือ defect อะไรหรือเปล่านะครับซึ่งปรากฏว่าก็แห้งดีปกตินะครับครับแล้วก็ท่ออากาศต่างๆนะครับซึ่งพบว่าท่ออากาศตรงนี้ มีปัญหา นะครับ ผมก็เลยถอด ตัวลิ้นปี่ผีเสื้อมาล้างด้วยนะ ลิ้นปี่ผีเสื้อก็คือตรงนี้นะครับ นี่ อ่าพอล้างแล้ว ก็อาการดีขึ้นนะครับแต่ยังไม่หายขาด พบอีกหนึ่งอาการนะครับ ก็คือเปิดฝาถังพักน้ำมานะครับ มันมีคราบน้ำมันอยู่ในนี้ นะครับมันมีคราบน้ำมันซึ่งสันนิษฐานกันว่า น่าจะมาจาก ออยเครื่อง นะครับออยเครื่องแตก นะครับก็เลย ตกลงกันว่าอ่ะไหนๆ มาขนาดนี้แล้วก็ทำแล้วกันก็เลยรื้อนะครับ รื้อฐานกรองมาแล้ว นะครับ ขั้นตอนการรื้อก็ ต้องถอดชุดด้านบนออกหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรอง หัวฉีดนะครับแล้วก็ท่อไอดี นะครับ ก็ต้องรื้อออกมาทั้งหมดนะครับ และนี่ก็คือฐานกรองนะครับซึ่ง สังเกตนะครับสังเกต นี่ นี่นะครับเห็นความสกปรกไหมครับ เห็นยางไหมครับที่มัน มันเสื่อมแล้วอ่ะมันแข็งแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำการเปลี่ยนเนี่ยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำการเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนโอลิง นะครับ ข้อดีของรถรุ่นนี้ของเครื่องคอมเพรสเซอร์นะครับคือตัวฐานกรองอ่ะมันเป็นเสื้ออลูมิเนียม ข้อดีของมันก็คือโอกาสที่มันจะ รั่วเนี่ยหรือโอกาสที่มันจะแตกเนี่ยยาก นะครับที่มันจะแตกเลยก็คือตรงนี้ เหตุผลเพราะว่าหนึ่งมันเป็นพลาสติกมันโดนความร้อนสองช่างขันแน่นจนเกินไปนะครับจนพลาสติกเนี่ยกรอบแตกนะครับ นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวเนี่ยลองดูนะครับว่าข้างในเนี่ยมันสกปรกนะครับเดี๋ยวต้องทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนโอลิงนะครับซึ่งก็สั่งของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลิปปีผีเสื้อที่ตอนแรกอ่ะผมล้างแต่แต่มันอยู่ในรถนะครับแต่ตอนนี้มันถูกถอดออกมาแล้วเพราะว่า ไปรื้อทำอย่างอื่นเนี่ยฉะนั้นเดี๋ยวผมจะล้างใหม่ถอดมาล้างใหม่ทั้งหมดเลย นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไหนๆทำแล้วนะครับก็เดี๋ยวล้างให้เลย นะครับ ของที่จะต้องเปลี่ยนก็จะมีหลักๆนะครับมี O-ring นะครับนี่ก็เบิกนะครับ เบิกแท้มานะครับ O-ring แล้วก็มีตัว วาล์วกักแรงดันนะครับ แล้วก็อันอื่นเนี่ยพอดีเราเห็นอะไรเพิ่มเติมเราก็เลยถามพี่เจ้าของรถว่าจะเปลี่ยนไปด้วยเลยไหมนะครับเช่น ยางรองฝาท้ายนี่ เห็นไหมครับ เสื่อมหมดแล้วนะครับซ้ายขวาเลย นะครับซ้ายขวาเลยพี่เขาบอกโอเคเปลี่ยนได้เลยครับอ่าโอเคก็เลยสั่งมานะครับนี่ นะครับ แล้วก็ ตุ๊กตา นะครับยอยเพากลางนะครับนี่ตุ๊กตาเพากลาง พังก็เลยต้องสั่งอันใหม่นี่ครับหน้าหลังมา ผมจะบอกว่าใน ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ตั้งแต่สองหนึ่งศูนย์เลย นะครับสองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งหนึ่ง รวมไปถึงสองศูนย์สี่ สองศูนย์เจ็ด สองหนึ่งสองนะครับถ้าไม่เคยเปลี่ยนลองก้มไปดูลองเวลาอ่ะขึ้นห้อยไปดูนะครับโทษที ถ้า คันไหนยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับแล้วรถมีอายุเกินสิบปีไปแล้วเนี่ยขึ้นห้อยดูหน่อยนะครับ บางคันขับเร็ว มันกระชากบูทพวกนี้ขาดหมดนะครับลูกยางเนี่ยมันขาดนะครับอย่าคิดว่าเอ้ยรถไม่เท่านั้นเท่านี้ไม่เกี่ยวนะครับถ้าเป็นคนเท้าหนักขับเร็วกระชงกระชากตลอดเนี่ยนะครับผมบอกเลยยังไงก็ไม่รอดต่อให้ไม่ผมให้ไม่แบบเจ็ดแปดหมื่นเลย ผมเคยเจอมาแล้วครับมันล้าวเลยครับมันล้าวตามขอบ นะครับ อย่าคิดว่าเฮ้ยรถยังไม่เท่าไหร่เลยไม่เท่านั้นเท่านี้ไม่เกี่ยวนะครับพฤติกรรมการขับล้วนๆนะครับ แล้วก็แถมนิดนึงนะครับ ไอ้หมุดเนี่ยต้องสั่งมาเปลี่ยนทุกครั้งนะครับที่คุณเปลี่ยนไอ้เจ้าเนี่ย รางนะครับ คือบางคันเนี่ยถ้ามันยังดีอยู่ก็โอเคก็ ก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนแต่ว่าถ้า make sure เลยเนี่ยเอาชัวร์เลยเนี่ยผมว่าเปลี่ยนอาจจะดีที่สุดนะครับเพราะได้ของใหม่ด้วยนะครับและอายุการใช้งานมันก็ยาวนานนะครับอย่างน้อยๆก็ เจ็ดแปด ปีบวกๆนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ maintenance ของรถคันนี้นะครับจริงๆยังมีอย่างอื่นอีกนะก็คือพวงมาลัยนะครับ คอพวงมาลัยเนี่ยคันนี้ยกเลี้ยวมีปัญหานะครับก็คือก้านยกเลี้ยวเนี่ย มันน่าจะเสียน่าจะมีอะไรแตกอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวก็ต้องรื้อออกมาเพื่อทำการ จัดการนะครับเพื่อดู part ให้ตรงนะครับถ้า part ไม่ตรงใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับต้องหา part ให้ตรงเท่านั้นอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน นะเพราะว่า ถ้ามันใส่ด้วยกันได้หมดนะครับมันก็ไม่มีปัญหาแต่พอต้องบอกว่า part ตรงเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่าเหนื่อยนะครับแล้วเวลาเชียงกงเขาขายเนี่ยพอรู้ว่ามันหายากเขาก็บวกราคาเราได้นะครับฉะนั้น ก็ ให้เพื่อนๆระมัดระวังไว้ว่าเอ่อถ้ามันเสียก็เอาข้อมูลนี้เอาไว้เป็นเป็น เป็นข้อมูลก่อนเอาสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยเป็นข้อมูลก่อนเพื่อที่จะรู้ว่าฉันต้องเจออะไรนะครับบางคนอาจจะได้ของถูกก็ถือว่าดีไปนะครับถ้าจังหวะความซวยมันเกิดขึ้นแล้วต้องเปลี่ยนนะครับเขาเรียกเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายถ้าเราจะถ้าเราต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้มันเป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับฉะนั้นในมุมมองผมเนี่ยเอ่อรู้ไว้ใช่ว่านะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบคิดว่าโอ๊ยมันจะแพงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรือมันจะถูกขนาดนั้นขนาดนี้ไม่ต้องเอาเรื่องถูกเรื่องแพงมาคุยนะครับแต่เอาข้อมูลเหล่านี้ให้รู้ไว้ก่อนว่ามันจะประมาณนี้นะอ่ามันจะเป็นประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับก็คือรถแต่ละคันอาการไม่เหมือนกันนะครับอย่างคันนี้อ่ามาเจอเรื่องพวงมาลัยเนี่ยเพื่อนๆก็ได้รู้เพิ่มเติมนะครับอย่างคันอื่นเขาก็จะมีอะไรที่แตกต่างกันไปฉะนั้นในมุมมองผมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาคลิปทุกคลิปเนี่ยเอามา ปฏิปต่อกันนะครับว่ารถของเราเนี่ยจะต้องดูแลอะไรเพิ่มเติมในแต่ละปีในแต่ละปีบ้างนะครับมันมีอยู่แล้วครับเพราะว่า มันจะเป็นปัญหาเดิมไม่ได้เพราะว่าอายุการใช้งานของแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีอายุของมันอยู่นะครับอย่างบางคันเนี่ย ระบบ แป้นเบรกมีปัญหาระบบเบาะมีปัญหาบางคันก็เป็นบางคันก็ไม่เป็นฉะนั้นมันต้องบอกว่ามันต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆตามอายุนะครับตามอายุเดี๋ยวพอถึงเวลาวันหนึ่งมันก็จะสำแดง ความเสียหายของมันออกมาเองนะครับก็ ฝากไว้เท่านี้สำหรับเพื่อนๆที่ กำลัง หาอยู่ว่าเอ๊ะรถฉันเป็นอะไรนะครับรถ กระตุกกระเด้านะครับคันนี้เนี่ยเคยไปเจอว่าเข้าไปหาช่างนะครับ แล้วเขาบอกว่าเกียร์พัง เกียร์เสียแน่นอนรถมันกระเด้ากระเด้าอย่างเงี้ยเปลี่ยนเกียร์มีปัญหานู่นนี่นั่น ผมบอกไม่น่าใช่นะลองเอามาจับโค้ดดูก่อนปรากฏว่าจับโค้ดขึ้นมาแล้ว ระบบเกียร์เขียวก็คือระบบเกียร์ไม่ได้เสียครับไม่ได้มีอะไรฟ้องเรื่องเรื่องเกียร์เลย แล้วอย่างนี้ผมถามว่าถ้าเปลี่ยนเกียร์ไปแล้วถ้าไม่จบเนี่ย ทางอู่เขาจะรับผิดชอบยังไงครับ ถูกไหมฮะในเมื่อเขาพูดไปโพ่งๆแบบนั้นนะครับพูดไปอย่างนั้นแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขาเชื่อล่ะสมมติลูกค้าเชื่ออย่างเงี้ยแล้วถามว่าความเสียหายนั้นเกิดขึ้นกับใครเกิดขึ้นกับลูกค้าดิครับเพราะอะไรเขาจ่ายตังค์อะครับเขาก็เชื่อคุณไงแล้วเขาก็เปลี่ยนตามคุณเขาก็หวังว่ามันจะหายเพราะเขาเขาแค่อยากซ่อมรถให้มันจบ แต่ปรากฏว่าการคาดเดาของคุณถ้าเกิดไปทำอย่างนั้นแล้วไปเอาเงินเขาแล้วถ้ามันไม่จบล่ะ นะครับปัญหามันก็เกิดถูกไหมครับเออมันถามว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหมครับฉะนั้น เวลาที่ผมจะบอกทริคให้นะอย่างเวลาสมมุติถ้ามันขึ้นโค้ดบนหน้าจอเนี่ยไม่ว่าจะขึ้นรูปเครื่องรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าเพิ่งคิด ไปเองว่า มันจะเป็นนั่นเป็นนี่นะครับ ทางที่ดีอ่ะ เอาไปจับโค้ดก่อนนะครับแล้ว อะไรที่อยู่ในใจเราเช่นเราคิดว่าสันนิษฐานว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเราลองมาพิจารณาดูซิว่าหลังจากจับโค้ดไปแล้วเนี่ยมันตรงใจกับที่ มันตรงกับที่เราเนี่ยคิดไว้หรือเปล่า ถ้าโค้ดกับความรู้สึกเราเนี่ยตรงกันแสดงว่าเออโอเคนะครับถือว่าถือว่าเราเดาได้ดีนะครับแต่รถมันเป็นระบบคอมพิวเตอร์ มันมีระบบคอมพิวเตอร์อยู่ฉะนั้นใช้คอมพิวเตอร์ในการตรวจสอบมัน นะครับไม่ใช่นั่งเทียนแล้วคิดเอาเองนะครับมันได้มันอาจจะพูดได้ว่าเป็นแค่การคาดเดาซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ นะครับอาจจะจริงอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับทางที่ดีเนี่ยเอาคอมพิวเตอร์จับมาดีสุดเพราะมันมีเซ็นเซอร์บอกเรานะครับก็ฝากไว้สำหรับคนที่เวลาเข้าอู่ไหนก็ตามนะครับผมแนะนำนะครับคุณควรนั่งเฝ้าเขาหน่อยนะครับดูเขานิดนึง นะครับดูเพื่อที่จะรู้ว่าเช่นเขาบอกว่าอันนี้เสียนั่นเสียนู่นเสีย นะครับมันเสียจริงเปล่า นะครับให้เขาชี้ให้ดูเลยนะครับมันไม่ยากเกินความสามารถของความเป็นช่างหรอกครับ ผมเชื่อว่าช่างทุกคนน่ะ รู้ครับเพราะตัวเองเป็นช่างเนาะรู้อยู่แล้วว่าอะไรเสียอะไรไม่เสียนะครับอะไรที่มันยากจนเกินไปมันก็ต้องหา know how หรือหา how to นะครับมาจัดการเรื่องเหล่านั้นซึ่งมันเป็นความสามารถเฉพาะบุคคล นะครับคือความเก่งของช่างอ่ะมันมีแต่แค่มันไม่เท่ากันบางคนอาจจะเก่งแค่เลเวลหนึ่งอีกคนนึงอาจจะเก่งเลเวลสิบเลยก็ได้นะครับมันไม่มีใครตอบเรื่องนี้ได้ฉะนั้นความสามารถของช่างแต่ละคนไม่เท่ากันจงเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับอย่างผมอย่างเงี้ยผมเมื่อก่อนผมทำรถเนี่ย ไม่ใช่ว่าหนึ่งสมมุติผมทำรถหนึ่งคันเนี่ย ไม่ได้แปลว่าคนคนนี้ทำได้ทุกอย่างนะครับทำได้ทุกอย่างจริงแต่ทำได้จบหรือเปล่าไม่รู้แต่ในขณะที่คนนี้ทำอันนี้เก่งผมก็จะอ่ะอีกอันนึงผมต้องไปให้อีกคนหนึ่งทำเพราะอะไร เขาเข้าใจและเขา เก่งกว่าต้องยอมรับเรื่องนี้ นะครับผมบอกเลยว่ามันไม่มีใครเก่งไปทุกๆเรื่องหรอกครับนะฮะฉะนั้น ฝากคนที่กำลังเล่นรถปีเก่าปีลึกนะครับที่ กำลังจะต้องเข้าซ่อมมันเริ่มมีอาการหนักมากขึ้นนะครับผมอยากจะแนะนำว่า ศึกษาให้ดีนะครับศึกษาให้ดีแล้วก็ดูคลิปผมเนี่ยผมเชื่อว่ามีประโยชน์นะ นะครับ เมื่อมันมีประโยชน์จงดูบ่อยๆครับดูให้เข้าไปในความรู้มากๆนะครับรู้ให้คือรู้เยอะๆมันยิ่งดีอยู่แล้วนะครับและอย่างน้อยๆเนี่ยเวลามันเจอปัญหาอะไรมันอย่างน้อยๆเรายังได้รู้เท่าทัน หรือรู้ เขาเรียกว่าเท่าทันแกมโกงรู้เท่าทันในทุกๆเรื่องนะครับคือไม่ได้เก่งกว่าช่างแต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ไม่ได้หัวโล่งๆไปอะครับก็ยังมีความรู้เข้าไปอยู่บ้าง นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะอ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวทำ process ตามนี้แล้วเดี๋ยวก็จบแล้วลองดูซิว่ามันจะหายไหมนะครับซึ่ง ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะพยายามเปลี่ยนให้น้อยที่สุดนะครับพยายามซ่อมและแก้ไขเป็นอันดับแรกเพื่อให้ลูกค้าจ่ายเงินน้อยที่สุดก่อนนะครับไม่ใช่ เอ อาร์ เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนแล้วไม่จบ มันก็คุยกันยากถูกไหมครับฉะนั้นผมมองว่าเราเอาให้เขาเห็นพร้อมกันไปกับผมเนี่ยผมมองว่าเคลียร์ทั้งตัวเองและเคลียร์ทั้งลูกค้าทั้งตัวเจ้าของรถเองด้วยผมเชื่อว่าอย่างเงี้ยสบายใจทั้งคู่นะครับ ผมบอกเลยว่าคนเราทำทำธุรกิจหรือทำการค้าใดๆนะครับความซื่อสัตย์นะครับความ ตรงไปตรงมานะครับความชัดเจนจะเป็นเกราะคุ้มกันตัวคุณเองไปตลอด และคุณจะไม่มีทางที่ วันอับจนถ้าคุณเป็นคนซื่อสัตย์และเป็นคน ดีจริงๆนะครับฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ